สวัสดีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาทำก้อนเห็ดไปนำกันนะครับเนาะ เห็นบ่ครับทางหลังผมนี่ ขี้เลื่อยไม้ยางพาราเนาะครับพี่น้อง ขี้เลื่อยไม้ยางพารานี่ครับ 24 ตะกร้านะครับเนาะ 600 กิโล ผมทำทีเดียวนะครับพี่น้อง ก้อนเห็ดจะได้ 1,500 ก้อนโดยประมาณเนาะครับเนาะ อาจจะถึง 1,600 เนาะครับพี่น้อง เพราะว่าผมจะสมครั้งเดียวนะครับเนาะ ผสมครั้งเดียวนะครับ ทำครั้งเดียว มันจั่งบ่เสียเวลานะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ยาวเด้อครับพี่น้อง ให้พี่น้องป้องปายเบิ่งไปนำกันเนาะครับพี่น้อง สังเกตได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าผมจะกองไว้เนาะครับเนาะ เพราะว่าผมจะใช้รถปั่นเนาะครับเนาะ มันถึงเข้ากันดีเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าขี้เลื่อยผมนี่ ผมมีสูตรเด้อครับพี่น้อง ผมจะเอาแบบลดต้นทุนเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเราทำการเกษตรหรือทำก้อนเห็ดเนี่ย เราต้องคำนึงถึงการลดต้นทุนเนาะครับพี่น้อง ได้กำไรหลายๆ เว้าง่ายๆเนาะพี่น้อง เราก็ต้องเอาขี้เลื่อยเก่า ขี้เลื่อยเก่าที่ก้อนเห็ดเก่าเรานะ เฮานะครับ มารีไซเคิลทำใหม่เนาะครับเนาะ ทำใหม่แล้วผสมกับขี้เลื่อย ตีให้มันเรียบร้อยแล้วครับ เอามาผสมใส่ขี้เลื่อยใหม่เนาะครับเนาะ ในอัตราส่วนก็คือขี้เลื่อยเก่าก็ 30 เปอร์เซ็นต์ ขี้เลื่อยใหม่ก็ 70 เปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับพี่น้อง ที่ผมผสมให้เบิ่งอยู่นี่แหละครับ ผมรวมให้เบิ่งอยู่นี่เนาะครับพี่น้อง รวมให้เบิ่งเรียบร้อยแล้วก็อยากนำเสนอทุกครั้งที่ผมทำก้อนเห็ดนะครับ พี่น้องเห็นบ่ เห็ดผมจะออกดีเนาะครับพี่น้อง ออกทนออกนานเนาะครับเนาะ แต่ว่าปัจจัยสำคัญ ถ้าทำก้อนเห็ดแล้วเราต้องนึ่งให้สุกนะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าอันผมผสมอันเอาขี้เลื่อยเก่ามาผสมกับขี้เลื่อยใหม่แล้วนึ่งบ่สุก มันก็บ่ได้บ่ผ่านเด้ครับพี่น้อง ทุกอย่างมันจบที่การนึ่งเนาะครับพี่น้อง ถ้านึ่งสุก เห็ดให้ได้ เห็ดแบบใดเห็ดมันก็ต้องออกได้ครับพี่น้อง ขนาดในป่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังจักอย่างมันก็เลยออกธรรมชาติเนาะครับพี่น้อง อันนี้เฮาใส่สูตรใส่หยังใส่รำใส่หยังหลายๆอย่างเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเพื่อจะให้เพิ่นออกทนออกนานเนาะครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีส่วนผสมของเพิ่นอยู่ครับที่เหมาะสมเนาะครับพี่น้อง วิดีโอหน้าผมจะสมให้เบิ่งเลยกะ ผมจะบอกสูตรพร้อมเนาะครับเนาะ แต่ว่าวิดีโอนี้ผมก็อยากมาแนะนำกองขี้เลื่อยซะก่อนนะครับพี่น้อง เอาเด้อครับ ผมกองไว้เรียงรายแล้วครับ ผมก็เอามาจากนี่แหละครับพี่น้อง เห็นบ่ ขี้เลื่อยผมกองอยู่นี่ครับพี่น้องเอ้ย ผมก็ดึงมาใส่นี่เลยเนาะครับเนาะ เอามาผสมง่ายๆ นะครับ ทำการเกษตรถือว่าทำงานนี่ เฮาบ่จำเป็นต้องไปทำให้มันยุ่งยากอะไรมากเนาะครับพี่น้อง กองอยู่หม่องนี้เห็นบ่ครับ กองอยู่หม่องนี้เฮาก็ลากใส่ลงมาปะไว้ที่นี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ มันก็สำเร็จครับ มันก็ทำง่ายเนาะครับเนาะ อันนี้ครับ เข่งผมที่ตักก็ดี ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมวิดีโอผมนะครับเนาะ สวัสดีครับ